กระดาษทิชชู่ไอปูปีเป็ดน้อย วันนี้นาทีทองเฉพาะหน้าไลฟ์ค่ะทุกคนจ๋าใครเข้ามาอย่าเลื่อนผ่านวันนี้ flash sale มีให้จ้า กระดาษทิชชู่ไอปูปีเป็ดน้อย 6 หิ้วมี 30 ห่อ ห่อละ 80 แผ่นราคา flash sale วันนี้ฟังให้ดีนะ โปรนาทีทองเฉพาะหน้าไลฟ์นะคะ ทุกคนจ๋าสำหรับนะคะ ใครอยากได้กระดาษทิชชู่ไว้เช็ดหน้าไว้เช็ดอย่างอื่นก็ได้จ้ะนะคะ เช็ดปากเช็ดมือได้หมดเลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะเนาะ6หิ้วมี 30 ห่อห่อละ 80 แผ่น ราคาปกติ 189 บาทไม่ขายทุกคนจ๋า flash sale ฟังราคาให้ดีค่ะ เฉพาะหน้าไลฟ์นะคะ โปรนาทีทองนะ โปรนาทีทองค่ะ วันนี้กดได้กดเลยนะ ใครที่เข้ามาเห็นแล้วรีบกดรีบจิ้มเลยค่ะทุกคนจ๋าจากราคาปกติ 189 บาทไม่ขาย วันนี้คุณจะได้ราคาเพียงแค่ 168 บาทเท่านั้นจ้ะ ใครเห็นราคาต่ำกว่านี้รีบกดรีบจิ้มได้เลยนะ ใครเห็นราคาต่ำกว่านี้นะคะ หรือว่าราคาต่ำกว่า 168 บาททุกคนจ๋ารีบกดรีบจิ้มเลยนะคะเนาะสำหรับกระดาษทิชชู่ไอโปปีเป็ดน้อยนะคะ มี 3 สีให้เลือกค่ะ สีเหลืองสีส้มสีน้ำเงินนะคะ บางสีนะคะ บางสีนะคะทุกคนจ๋ามีน้อย บางสีมีน้อยเหลือน้อยมากๆค่ะ รีบกดรีบจิ้มก่อนที่นะคะ ก่อนที่สินค้าจะหมดไปเนาะจำนวนจำกัดแล้วก็เวลาจำกัดด้วยค่ะนะคะ มีตัวนี้นะคะมี 6 หิ้วนะคะ มี 30 ห่อเนาะ6หิ้วมี 30 ห่อห่อละ 80 แผ่นค่ะห่อละ 80 แผ่นนะสำหรับนะคะตัวกระดาษทิชชู่ตัวนี้จ้ะกระดาษทิชชู่เป็ดน้อยน่ารักแบบนี้ 6 หิ้วมี 30 ห่อห่อละ 80 แผ่นนะ ราคา flash sale วันนี้ค่ะ ฟังให้ดีนะ จากราคาปกติ 189 บาทไม่ขายค่ะ วันนี้ให้ราคาเพียงแค่ 168 บาทเท่านั้นจ้า จัดส่งฟรีนะทุกคนจ๋ามีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนนะคะ ใครสะดวกแบบไหนชำระเงินได้เลยค่ะนะคะ ไม่มีสีเขาเรียกว่าไม่มีกลิ่นนะทุกคนจ๋าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อจะไม่พลาดเวลามีโปรโมชั่นนะจ๊ะเนาะนะคะ ใครเข้ามาแล้วทุกคนจ๋าอย่าลืมรวมหัวใจพี่ตาด้วยนะคะ หรือว่ากดแชร์พี่ตาด้วยนะนะคะ ที่สำคัญค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วเห็นนะ เห็นโปรนาทีทองทุกคนจ๋ารีบกดรีบจิ้มเลยเลยนะคะเนาะใครเห็นไลฟ์แล้วทุกคนจ๋าอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านอย่าเพิ่งปัดนี้ค่ะ เพราะว่ากระดาษทิชชู่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆค่ะเอาไว้ในห้องน้ำเอาไว้ในห้องครัว ไว้ในห้องนอนก็ได้จ้ะเนาะจำเป็นต้องใช้เลยนะนะคะ ตัวนี้กระดาษทิชชู่ไอโปปีนะทุกคนจ๋าเป็ดน้อยน่ารักแบบนี้เนาะมีสีเหลืองสีส้มสีน้ำเงินให้เลือกนะจ๊ะเนาะสีไหนหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกนะ สีไหนหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกนะคะ กดได้เลยนะจ๊ะเนาะสำหรับนะคะ รีวิวแน่นมากๆค่ะทุกคนจ๋าตัวนี้สามารถเก็บได้ 36 เดือนเนาะกระดาษทิชชู่เป็ดเหลือง6หิ้ว30ห่อเหมาะสำหรับใช้ในบ้าน สะดวกนะคะ ต้องการพกพาออกนอกบ้านก็ได้นะจ๊ะเนาะเอาไว้ห้องครัวห้องนอนก็ได้จ้ะผลิตจากกระดาษพรีเมียมนะคะ อ่อนโยนต่อผิวไม่เป็นขุยซึมซับน้ำได้ดีมากๆค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วทุกคนจ๋าอย่าลืมกดติดตามช่องนะคะเนาะเรามีนะคะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนนะจ๊ะเนาะใครสะดวกแบบไหนชำระเงินได้เลยจ้ะนะคะ ที่สำคัญวันนี้นะคะ โปรนาทีทองทุกคนจ๋าเวลาจำกัดตอนนี้นะคะ กดก่อนมีสิทธิ์ก่อนจ้า รีบกดรีบจิ้มเลย รีบกดรีบจิ้มเลยค่ะ โปรนาทีทองเฉพาะหน้าไลฟ์นะคะสำหรับกระดาษทิชชู่ไอโปปีสีเหลือง 6 หิ้วมี 30 ห่อห่อละ 80 แผ่น ราคา flash sale วันนี้ฟังให้ดีนะ โปรนาทีทองทุกคนจ๋าใครที่พลาดบอกเลยเสียดายโปรนี้มากค่ะ ถ้าเกิดพี่ตาลงไลฟ์ไปแล้วจะไม่ใช่ราคานี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ตาลงไลฟ์ไปแล้วจะไม่ใช่ราคานี้เลยนะ แล้ววันนี้ฟังให้ดีนะคะ จากราคาปกติ 189 บาทไม่ขายค่ะ วันนี้ให้ราคาเพียงแค่ 168 บาทส่งฟรีจ้า กดก่อนนะคะทุกคนจ๋าคุณมีสิทธิ์ก่อนเลยนะ สีไหนหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกค่ะ สีไหนหมดแล้วไม่มีเติมสต็อกนะคะเนาะเอาไว้ใช้ในบ้านค่ะ ครัวเรือนในครัวในห้องน้ำในนะคะ ห้องนอนเราก็ได้นะจ๊ะเนาะ6หิ้วมี 30ห่อทุกคนจ๋าเยอะมากๆเลยนะคะเนาะวันนี้จัดโปรให้ flash sale ทุกคนจ๋านาทีทอง นาทีทองใครเห็นอย่าเลื่อนผ่าน ใครเห็นอย่าปัดทิ้งค่ะ เพราะว่าเสียดายโปรนี้มากค่ะ เสียดายโปรนี้มากทุกคนจ๋าสำหรับโปรนี้นะ ราคา flash sale 189 บาท ทุกคนจ๋าราคาปกติ 189 บาทไม่ขาย flash sale ให้นาทีทองเฉพาะหน้าไลฟ์นะ ใครที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ใครที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆค่ะ ฟังให้ดีนะ ราคา 168 บาทส่งฟรีไปเลยค่ะ หรือใครเห็นราคาต่ำกว่านี้รีบกดรีบจิ้มค่ะ ใครเห็นราคาต่ำกว่านี้รีบกดรีบจิ้มไปเลยนะคะทุกคนจ๋าโปรนาทีทอง จัดให้เฉพาะหน้าไลฟ์นะคะ ถ้าเกิดพี่ตาลงไลฟ์ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนค่ะทุกคนจ๋า ใครที่เข้ามาใหม่นะคะเนาะฟังไม่ทันเดี๋ยวพี่ตาพูดให้ใหม่อีกรอบนะคะ